ผมจะไม่ค่อยให้ความหวังใครเท่าไรนะ อย่าง อย่างเรื่องพรีเมียร์ลีกก็เหมือนกัน ผมบอกว่า เออ มันจบแล้ว เรื่อง Rashford ก็เหมือนกัน ผมบอกตั้งแต่ปลายพฤศจิกา ธันวา แล้วฤดูกาลเนี้ยจบไปแล้ว Rashford เนี่ยคือหลังจากนี้จะเป็นตัวภาระของทีมแล้ว แล้วก็จะดำดิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอาเมีย ไม่มีใครแม่นเท่าโฟนตุงแล้ว
ทำไมวะพี่
อ้าว นิมิตเขา ยังไงเขาก็แม่นกว่าคุณ
อ๋อนิมิตเหรอ
เออ คุณสู้เขาไม่ได้หรอก
อ๋อเออคน คนนี้ผมต้องยอมนะ
อืม
แต่ไอ้ที่
โอ๊ยผม
ที่พี่ Nat บอกตะกี้เนี่ย ขอเสริมพี่ Nat ว่าแบบขอให้นักเตะแก้ไขมัน ผมว่ามันทำไม่ได้แล้วอะ จนกว่าจะไป reset กันใหม่เลยใน Summer กับ Ten Hag คนเดิมหรือกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งเราไม่สามารถตอบได้ อืม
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 ส่วนนักเตะขาออกอะ
ผมเองก็
คือในมุมของเราอะ
อืม
แฟนบอลเรื่องนี้ผมก็พูดเสมอว่า ในมุมของเราแฟนบอลน่ะ เราจะจิ้มเลยใช่ไหมว่าแบบ เฮ้ย คนนั้นออกไป คนนี้ออกไปคนนั้นออกไปคนนี้ออกไป
เออ ความความจริงมันทำไม่ได้กูรู้ แต่แบบอารมณ์ของกูมันเป็นแบบนั้นไง
ใช่
เออจริง
ใช่ก็นั่นแหละ
ๆ
แต่สุดท้ายเราก็ต้องแยกว่า ความเป็นจริงกับในมุมแฟนบอลเนี่ยมันต่างกัน ความเป็นจริงก็คือนักเตะแต่ละคนเนี่ยมัน
อืม
มันต่างกรรมต่างวาระกัน คนนั้นปล่อยยาก
อืม
คนนี้ปล่อยง่าย คนนี้สามารถปล่อยได้เลย คนนี้ไม่มีทีมซื้อ ไอ้คนนั้นอยากย้าย ไอ้คนนี้อยากอยู่ต่อ นั่นแหละ แต่ความรู้สึกของเราไง
อืม
แฟนบอลไง ถ้าเกิดถามผมอะ
อืม
ผมอยากจะแบบกด delete แม่งเกือบยกทีมอะ เก็บไว้แค่พวก Onana นะ เพราะโกลเนี่ยมันคงไม่ใช่ตำแหน่งที่หลังจากนี้มันต้องเร่งเปลี่ยนอะ โอนาน่า แม็กควาย อะ ผมอาจจะเก็บไว้เป็น squad อ่า ไอโล่ ไอโล่ได้ไปต่อ
ดาโล
ไมนู
<coughs>
ฮอยลุนการ์นาโช่
อืมฮอยลุน อืม
บรูโน่
อืม
แค่เนี้ย ที่เหลือผมกด delete แม่งลบทิ้งให้หมดเลย
อืม โลกใหม่
<chuckles>
ก็คงจิ้มคล้าย
เออ
ๆ กันแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าให้แบบว่าแฟนบอลมาทำโพลในการเลือกจิ้ม
มัน
น่าคงคล้าย
นักเตะ ผมว่าเหมือนกันอืม
ๆ กันอะเนาะผมว่าแต่ละคนคงไม่หนีกันมากเท่าไรอะ คงแบบ
มันมัน
ใช่ๆ
คล้ายๆกันน่ะ
ขายไม่ได้ขนาดนั้น แล้วผมว่านี่คือสิ่งที่เซอร์จิมกำลังบอกครับว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้การเปลี่ยนแปลงทีมเนี่ย ผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การปลดโคชนะ ไม่ ไม่ใช่ คือปลดโคชมันทำไม่ยากไง โอเค ค่าชดเชยมันต้องจ่าย ต่อให้มันจะลง เอฟ เอฟ พี เป็นตัวแดง ถ้าเขาจะปลดมันก็คือปลดไงอาร์มเข้าใจเปล่า
อืม
แต่การขายนักเตะออกอะ
ไอ้การเปลี่ยนเออ นั่นแหละ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย อัน อันนี้เราพูดด้วย fact แล้วนะ ผมไม่ได้พูดด้วย ด้วย ด้วยแบบ feeling แล้วนะ
ใช่
ผมพูดด้วย fact แล้วนะ มันยากนะครับ
ดังนั้นเนี่ย ขอให้คุณอดทนหน่อย
อืม
ผมพูดมาเสมอว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งอะ Marcus Rashford แม่งไปแน่ ๆ อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็ว <chuckles> ไปแน่ ๆ อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็ว ขอให้ ช ขอให้เชื่อผม ไปแน่ ๆ อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็ว ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะบอก สอง คำว่า เวลา เวลาคุยกับแฟนช่อง หรือแบบข้างนอกอะนะ หรือแม้กระทั่งหลังไมค์ว่า สอง คำเลย อดทน อดทน <chuckles>
อืม
อดทน อาอดทน
อืม
อดทน อดทน อดทน
ผมว่า ผมว่าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะระเบิด Summer นี้แหละ เอาตรง ๆนะ
เอออืม
เดี๋ยวมันจะระเบิด Summer นี้ครับ เดี๋ยวคุณรอ Berrada เข้ามาทำงานก่อน
อดทนหน่อย
อืม
มันจะได้เห็นอะไรหลายอย่าง
อืม อดทนหน่อย
ไม่รู้ว่าจะออกแบบไหนนะครับ อ่าสาย Ten Hag อาจจะได้เฮ
อืม
หรือ ว่า เขาเรียกว่าไงอะ สายโคชใหม่อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเฉพาะเรื่องนักเตะก่อน ผมว่าเยอะ
อืม
ผมว่ามีเยอะ
อืม
อืม
ที่ ที่ ที่มันอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นในตลาดซื้อขาย
อืม
รอดูครับ
อืม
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 อืม